ครับผมนายสรวุฒิทางดินครับปลัดอาวุโสอำเภอพบพระครับ วันนี้นะครับได้มาร่วม ในการที่จะจัดทำแนวกันไฟ ของชาวตำบล ตำบลพบพระนะครับซึ่งก็จะมีทั้งทุกภาคส่วนและก็ประชาชนมาร่วมกันทำในการทำแนวกันไฟของอำเภอพบพระนั้นก็ทำกันทุกตำบลครับโดยที่ ขอความร่วมมือประชาชนซึ่งปีนี้รับความร่วมมือดีครับโดยเฉพาะจิตอาสานะครับทุกตำบลนะครับวันนี้ตำบลพบพระเป็นตำบลแรกนะครับที่ได้เริ่มทำแนวกันไฟ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ทำให้ ปริมาณไฟที่จะเกิดขึ้นในห่วงของ หกสิบ วันอันตรายนั้นได้ลดลงครับ
ทั้งอำเภอนี่ทำทุกตำบลไหมครับ
ในสำหรับการทำแนวกันไฟนะครับของทุกตำบลนั้นทำทำทุกตำบลครับเป็นนโยบายที่ทางจังหวัดนะครับได้มอบให้ทางอำเภอและอำเภอก็ได้ดำเนินมาปฏิบัติครับและได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ